สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเอ๋นะคะ ทีมงานเฉลิมศรีทรัพย์ค่ะ ตอนนี้เอ๋อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะอำเภอโกรกพระ พื้นที่ตรงนี้เราจะทำการขุดทั้งหมด สิบสี่ ไร่นะคะ ที่ตรงนี้ลูกค้าตั้งใจอยากจะทำฟาร์มออร์แกนิก ฟาร์มสเตย์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราเป็นวันไหว้ของเราวันแรกแล้วก็วันที่เริ่มลงงาน เดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงฝากผลงานทีมงานเฉลิมศรีทรัพย์ด้วยนะคะ